เอ๊ะ ฉันว่านะ เราอยู่ เอ่อ บนเรือ เพราะว่าเราจะมาเที่ยวแบบชมทะเลไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ดี ๆ เราโผล่มาเจอกับไอ้คุณลุงหนวดยาวคนนี้อะ
กัปตันแจ็คสเปโร่
ไม่น่าใช่ Jack Sparrow นะ
กัปตันฮุก
โอ้โฮ
ใครวะเนี่ย
Hook ก็ไม่น่าใช่ อะไรก็ไม่รู้อะ ฉันว่ารอบนี้เนี่ยเราต้องหาทางออกแล้วล่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะโดนจับตัวมา
แกดูดิเขาค่อนข้าง fashionable นะ เขา
เออเขาใส่อะไรเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้
เขาติดกิฟต์ป่ะเขาติดกิฟต์ป่ะเอาก่อนเราจะเข้าไปเนี่ยเราสวัสดีน้องๆก่อนดีไหม
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและ
soomnyvivii วู้ฮู้
รอบนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วทำยังไงดี ตอนนี้พวกเราโดนโจรสลัดจับตัวมา เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ โอ้ย พวกเธออะไม่ต้องโวยวายหรอก ฉันแค่จับตัวของเธอมาเชือด เอาเนื้อมากิน เอาหนังมาทำเบาะรองนั่งก็แค่นั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรน่าตกใจเลย เออว่ะ ไม่ต้องน่าตกใจก็ได้นี่หว่า เฮ้ย
ก็ไม่ถึงกับตายเนาะ
จะบ้าเหรอ เราก็ตายอะดิ
ก็ให้ขาเขาไปคนละข้างดิ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราหาทางออกเหอะ อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ไปเริ่มเลยอุ้ย
โอ้ย ไอ้ปาง เขาจับเรามาขังอยู่ในคุกอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดู
ลาลา
เดี๋ยวดูนี่ก่อนพี่แจง
ฮะ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบห้าห้าหกสิบหกห้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองวันที่เราอยู่ในนี้
มันจะแห้งตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยคุณลุงหนวด คุณลุงหนวดปล่อยเราไปเถอะ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวหัวหน้าฉันว่าเอาลาลาลาอยากกินเนื้อคนแล้ว โอ้โห ทำยังไงอะ
อุ๊ย
อุ๊ย
นี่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 
ตรงนี้ เดี๋ยว ไอ้ปางเดี๋ยวนะ คือถ้ามันมีรูใหญ่ขนาดนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ออก ปะโถเอ้ย ไม่เดินมาดูละ เจ็ดสิบสอง วันที่ผ่านมาของแกอะ
ฉันค่อนข้างเป็นคนตาเซ่อน่ะอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหพี่แจดูดิดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันติด ฉันเห็นคันโยกตรงนี้ก็
ฮึบ
อุ๊ย
อู้ นี่มันอะไรเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้โฮ ท่ออีกแล้ว ต่อให้โจรสลัดเนี่ยก็มีท่อได้เหมือนกันนะ ปางถ้าลงไปมันไล่แน่ ฉันบอกเลย
ไหนอะ ไม่เห็นมันไม่เห็นฉันออกมาเลยออกมาเลยเร็ว
อ๋อเหรอมันไม่เห็นเหรอ ไปไปไปเลยไปเลย
ว้า ย
อ้าย มันมาแล้ว จะไปไหนกัน มานี่
เอาเลิกไล่แล้วเหรอ
อืม ไม่ไล่แล้วไล่แค่นั้นแหละ
ไม่เห็นจริงอะ
ไม่ ตรงเนี้ยเรา มันเป็นรูเล็กไง
ไหนลองดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าย
เราขอลองอีกรอบนึงได้ไหม ฉันชอบอะ
ว้าย
<chuckles> อีกสักทีได้ไหม <laughs>
พอแล้ว ตื่นเต้นเหรอ
มันเข้า มันเข้ามาในท่อเล็กๆนี้ไม่ได้ปาง
ติดพุง
เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็ก อ้าวน่ะ แกบูลลี่เขาน่ะ อุ้ย ฉันตกน้ำ โอ๊ยช่วยด้วยพื้นฉันเปียกหมดเลย
โอ๊ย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  โอ้โหฝานทองคำ
อันนี้มันคือ pickaxe ต่างหากล่ะ เราต้องช่วยกันกระเทาะหินตรงนี้
โอ้
อ๋อ นี่ไง มันเอาหินมาบังทางของเรา ทำให้เราปีนขึ้นแผ่นไม้นี้ไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
แล้วก็หาทางออกไม่ได้
พี่แจงฉันว่าเอาดีไปด้วยดีไหมอ่ะ
อะไรเหรอ?
เหมือนฉันจะเจอขาน่ะ
โอ๊ย ไม่เอาอะ น่ากลัว ขาของใครก็ไม่รู้จะบ้าเหรอ อยู่ดี ๆ แกจะไปเอาขาของคนอื่นเขามา นี่
เชาะเออไป
พังมันให้หมด ไปเร็ว
อุ้ยแต่มันหมดแล้วเนาะ
อุ๊ย ตกใจหมดเลย
ว้าย
ค้างคาว อย่าตกใจไป โถ่เอ๊ย นึกว่าอะไร
แสดงว่ามาไม่บ่อยนะเนี่ย
มา ก็เพิ่งมาเหมือนกันน่ะเพิ่งโดนจับตัวมาใครเขาจะมา
ครั้งคราว
มา มาบ่อยอะ โอ้โฮ
อี
เห็นหอกตัวนั้นเปล่า ถ้าสมมุติเราโดน เราตกไปนะ กลายเป็นหมูปิ้งแน่นอน เคยเห็นไหมหมูเสียบไม้อะ
หูหันไง ฉันเคยเห็นฉันไม่เคยกินด้วย
เออ
ฉันชอบมาก
สรุป สรุปแกได้กินหมูหันแล้วเหรอ?
เออฉันไม่ได้กินหรอกฉันแค่จินตนาการว่าฉันได้เคี้ยวหนังกรอบๆของมันฉันก็มีความสุขแล้ว
อ๋อ โอเค เรา checkpoint เรียบร้อยนะ ฉันคิดว่าทางเนี้ยน่าจะไปได้ เราต้องค่อย ๆ ปีนขึ้นมา ถ้าเราตกเนี่ย
เฮ้ย
เรายังปีนบันไดขึ้นมาได้นะปราง
จริงเหรอลองตกดูปะ
อะ
ตายปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้กระจอกลาวาปลอม
เราตกได้
แล้วนี่มันเรือโจรสลัดบ้านไหนเนี่ยทำไมมันถึงมีลาวงลาวาด้วยอ่ะอุ้ยมีผู้รอดชีวิต
เออ ฉันติดอยู่ที่นี่มาประมาณ ร้อย กว่าวันแล้ว ให้ฉันได้ไปสักทีเถอะ
โอเค
เออ ไปเหอะฉันเจ็ดสิบสอง
จะไปล้าง
วัน อย่างน้อยฉันก็เห็นทางออกนั้นได้เร็วกว่าเธออะ
จริงๆว่าเราค่อนข้างที่จะมีความรู้ความสามารถน่ะ
ฮึบ
A few moments later.
โอ้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยเราอยู่ในเรือจริงด้วย
ว้าย กดสารพิษ ต้องค่อย ๆ ปีนนะระวัง แต่ด้วยความที่ฉันมี skill แล้วก็ความสามารถได้ค่อนข้างสูงฉันปีนได้อยู่แล้ว
เฮ้ย มันขยับด้วยนะเนี่ย
อุ๊ย
อะไรอ่ะอู
ฉันได้กุญ้แจ เป็นกุญแจสีแดง เรืองรองสว่างสดใส จ้า ๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเห็นมันเป็น
<chuckles>
สีธรรมดาเวอร์
นี่ แก แกเห็นข้างประตูนั่นไหม ฉันมีความรู้สึกว่ามันกำลังมองฉันอยู่
เออว่ะทำไมมันเหมือนมองตามเลยเลยเนาะแต่ก็ไม่ได้มองตามซะหน่อยของปลอมปะเนี่ย
เออ
ไหนลองจับดูดิวะเฮ้ย ฉันโดนกิน
โอ้ ฉันไปดีกว่า ไร้สาระชะมัดเลย อุ๊ย
อุ้ย ตกใจหมดเลย
อ้าว pickaxe ของฉันหายไปแล้วอะ
อะไรอ่ะ โอ้ของฉันด้วยเออจะโดนกิน
แล้วฉันต้องไปที่ไหนต่ออะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าแต่
อ๋อทางนี้ ทางนี้ปาง
แต่มันน่ากลัว
ระวังนะ ระวังมันจะโดนกินจริง ๆ
มันน่ากลัวฉันไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้แหละ
อ๋อ เราต้องเดินตามไปตัง ที่ลูกกะตามันมอง
อ๋ออุ้ย แก
ว้าย
นี่มันเรือผีสิงปะเนี่ยมีโครงกระดูกด้วย
ฉันตาย
อ้า ฉันหยุดไม่ได้
ว้าย
ไม่ใช่ไม่อยากหยุดแต่หยุดไม่ได้ ทางนั้นมันเป็นสีอะไรกุญแจสีอะไร
เออ สีแดง สีแดง
ทางนี้มีกุญแจสีเขียวมาทางนี้
โอ้โฮ ฉันต้องไปทางนู้นอีกเหรอเนี่ย
อ้าช่วยด้วย
ว้าย ฉันเอากุญแจก่อน
รีบไปนะหนึ่งสองสามอ้า
แป๊บหนึ่ง ๆ ฉันเอากุญแจสีเขียวก่อน ได้แล้ว ๆ ๆ
รีบไปแล้วว้าย
ฉันโดนโครงกระดูกจับ เบื่อ ฉันมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ โอ้โฮ เกือบไปแล้วไอ้ปรางเดี๋ยวก่อน
อุ้ย อะไร
ฉันเพิ่งสังเกตตัวเองอะ
ทำไมแกมีหมวกอ่ะ
ดูชุดฉันสิ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดี ๆ มันก็มาอยู่บนหัวฉันเฉยเลยอะ
แกเป็นกัปตันเหรองั้นฉันเป็นลูกเรือดิฉันขอแขนแกได้ไหมอ่ะ
เออ ทำไมต้องใช้แขนฉันล่ะ ฉันไม่ให้
ก็กัปตันโจรสลัดส่วนใหญ่ไม่มีแขนนี่นะโอ้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อหน้าน้ำว่าอะไร เราโดนจับตัวมาใครเขาจะไปรู้ล่ะ
โอ้แต่ว่านั้นน่าจะเป็นเรือที่เราจะใช้หนีนะทุกคน
ฉันไปแล้ว ฉันเห็นหินกลิ้งลงมาแล้ว ฉันรู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องเร็ว ไอ้ปางเราต้องเร็วจริง ๆ
เออมันไม่ต้องเร็วขนาดนั้นหรอกเชื่อฉันดินี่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 เรามาชม
แกหลบไง
ชมทิวทัศน์ให้มันแบบอิ่มใจก่อนตรงนั้นน่าจะเป็นเรือโจรสลัดที่ต่อสู้กันเล็กนั่นเหมือนเรือของทหารเรือเลยป่ะ
ใช
ธง่ แดงๆอ่ะมาช่วยเราแน่เลย
ใช่ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเรารีบไปหาความช่วยเหลือกันดีกว่า
แน่นอนเราต้องไปกันให้ได้อันนี้คืออะไรอะ
ไม้ หยิบมาเหมือนเดิม
หยิบหยิบยังไงอะ
ต่อและวิ่ง กดอีจ้า แต่ฉันไม่ชอบฟีลเดินแผ่นไม้กระดานเลยอะ เพราะว่าแผ่นไม้กระดานสำหรับการ เอ่อ เป็นโจรสลัดเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไร
บูชายันเหรอ
เออ ไม่ใช่บูชายัญสิ เขาเรียกว่าการแบบว่ากระโดดเรืออะ
อ๋อมันคือการลงโทษต๋อม
แต่ละชื่อที่มันเรียกลงโทษต๋อม มาเร็ว ๆ ๆฉันคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งเราน่าจะออกจากที่นี่ได้แบบไม่มีใครจับได้เลยนะปาง
ฉันเคยได้ยิน
A few moments later.
น่ากลัว
ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีอะไรน่ากลัวไปมากกว่านั้นอะโอ้โห
เห็นไหม เนี่ย ดูดิ
หน้ากระตันหุกนี่
โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
เราวิ่งไปพร้อม
หนึ่ง
ๆ กันนะ หนึ่ง
สอง
สอง สาม
ไป
ไปเลย อ้าย
อย่าเพิ่งกรีดมันยังไม่เห็นเราเลย
ช่วยด้วยกลับมา เอือ
โดดโดด
ฉันตายอะปาง
เอ้ยเอ้ยให้ฉันรอไหมยังไง
ว้าย ช่วยด้วยค่ะ
แกตามมานะ
แกรอฉันด้วย
แกตามมานะฉันโดนไล่แล้วอ้าย
ฉันวิ่งไม่เร็วเลยตรงเนี้ย
ริน
ฉันต้องวิ่งด้วยความช้า เพราะว่า
โอ๊ยฉันตาย
อะไร เฮ้ย มันตามมาแล้วไอ้ปาง มันตามฉันมา มันจะใช้ตะขอของมันเกี่ยวหัวของฉันไป เฮ้ย ฉันวิ่งเร็วแล้ว ตอนนี้ฉันวิ่งเร็วแล้ว ฮึบ
โอ้รอฉันแป๊บนึง
โอ๊ ย ๆ ๆ ๆ มันไล่ตามมาแล้ว ฉันจะถึงแล้วปาง อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว
แล้วทำไมฉันวิ่งช้าเงี้ยอ้ามันลงเอาฟิกฟรี
ฉันรอไม่ได้แล้ว มันจะจับฉัน
ฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไปนี่มันตามฉันมาไม่ทันปะเนี่ยเฮ้ยฉันรอฉันรอไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
อา มันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยกัปตันตามฉันมา อย่าบอกนะ ว่านี่คือบนเรือ
เราน่าจะตายแล้วเราขึ้นสวรรค์ไปแล้วหรือเปล่า
ไม่น่าใช่แต่
ว้ายก้อนเมฆมันกระเด้งได้ด้วยอะ
อุ้ย โคตรแจ่ม นี่สินะเกาะลอยฟ้า
<chuckles>
นี่มันเราอยู่ในไหนนะ
เราได้มาเจอเกาะลอยฟ้าแบบเป็นๆ
โอ้เหมือนในวันพีซเลย
<chuckles>
เออเอาดิ
ในการ์ตูนเรื่องโปรด
นี่สินะแกนไลน์
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตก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 
ลูกระเบิดลูกระเบิด เอ๊ะอ๋อฉันเจอละ ตีดีทางลง มันเป็นเสียงเหมือนคันคำราหู
อะไรอ่ะ
มาเถอะนะ ข้างนอกก็ยังมีไม่ต้องห่วง
โอ้โห
มีอีกมาก
นี่มันอยู่กันทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ย
ก็นี่มันหมู่บ้านโจรสลัดอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันตกน้ำ ฉันโดนทำโทษอยู่ในนี้ ช่วยด้วย
จำหน้า
หิว สมน้ำหน้า
อุ้ย
โอ้โห โครงกระดูกของใครวะน่ะ
ฉันว่า ฉันว่าต้องเป็น
ฉันคิดว่านะ ดูจากเออถุงมืออะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่าเขาน่าจะเป็น
<gasps>
โจรสลัดอีกกลุ่มหนึ่งแน่นอน โอ้โห โคตรน่ากลัว แกดูดิ เขานั่งคิด
เหมือน
แล้วก็นั่งพูดคุยกันอยู่แบบงงๆด้วย
มีชีวิตปะเนี่ยสอนมีชีวิตแน่เลยเฮ้ยแกฉันเป็นส่วนหนึ่ง
คือคุย คุยจนตายอะ
แกดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของโครงกระดูก
เออดีดีดีแกทำดี
ไปเหอะหลอนในเนี้ย หลอนเกิน
ปะปะปะ
ว้ายพี่แจงแกต้องระวังให้ดีนะ ตอนนี้มันเป็น super speed หวาน
อุ้ย
บัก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 
มันไม่เห็น speed ให้ฉันเลยอ่ะ
แกจะต้องวิ่งให้มันโดดโดนอะโดนจุดอะ
<chuckles> แกต้องดูว่าฉันวิ่งโดนขนาดไหน
เดี๋ยวแกแกช้ามากเลยอะ
โอเค โอเค เร็วละ
โอ้ย
คือว่าเลยอยู่เมื่อกี้วู้อุ๊ย แกฉันเห็นปลาฉลามในน้ำด้วยอะ ถ้าตกไปนี่คือไม่ต้องสืบเลย
เมื่อกี้
กระดูกก็ไม่เหลือ
เฮ้ยฉันลองตกลงไปแล้วฉันตายเลยอะดิโอ้โห
ก็นั่นแหละมันมีปลาฉลามไงแกก็ดูดินั่นน่ะ
มามามาไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะฉันบอกให้มีหลายตัวด้วย
ฉันก็เคยเป็นมาก่อนปลาฉลามอะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ฉลามมันชอบงับคุณอะ แต่ผมอะ
อืมแต่ผมอะ อยากออกจากที่นี่แล้วงับ
อืม แต่ผมอะอืมสะลองตองแตงลองปองลองปองแหลงไง
<chuckles>
ไปเถอะ
ถึงแล้วถึงแล้วฮึบ
เอ อดึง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 
เย
ดึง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 
้ อย่าบอกนะว่านี่คือเรือที่มันจับตัวเรามาแล้วมันขว้ำอะ
ดึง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  ใช่เราถึงรอดไง
โอ้
จึงดึงจึงจึงจึงฉันยังไม่หยุดร้องนะ จึงดึงจึงจึงจึง
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
โอ้ยฉันร้องเพราะขนาดเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles>
ไป
โอ๊ย ฉันต้องอยู่กับเรือแตกนี่อีกนานแค่ไหนเนี่ยฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ย มาเลยมาเลยทางนี้บุ๋ง
มาแล้ว มาแล้ว
บึ๋งบัง
อึ๊บ
ปล่อย นี่ฉันทำเสียงเอฟเฟกต์ให้จะได้ไม่ต้องไปใส่ทีหลัง
แปว
<laughs> ปุ๋งปุ๋งวับปุกวับปุก
ฮึบ เซฟ
<laughs> ยูฮูไปไปไปอุ๊ย
เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่คือปืนใหญ่
ร้าน
อุ๊ยไอ้ปราง
อ่ะช่วยด้วย ช่วยช่วยช่วยด้วย
แกไปก่อนเลย ฉันเห็นบ้านแล้วว่าบ้านเราอยู่ตรงนั้น นั่นคือบ้านเราจริง ๆ เหรอ?
มาเร็ว
โอ้โฮ โอเค ฉันตามแกไปติด ๆ แหละ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น วู้ฮู้
มาเลยมาเลยโอ้โหพี่แจงแกสุดยอดดีนะเนี่ยมีเบาะรองอยู่
เย้
จะบอกว่าแกไม่ทันได้เห็นนะบนบนผ้าเนี่ยก็คือไอ้สีแดงๆตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นของแบบรอยโจรสลัดใช่ปะแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
มันคือรอยคนกระเด็นไม่ลงหมอน
เออ ใช่ อ๋อ คนที่แบบว่ากระเด็นเลยอะนะดีนะที่ฉันลงหมอนได้อะ
เออ
ไม่งั้นฉันแย่แน่เลย
ใช่
เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยพวกเรา สอง คนคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบให้เราเล่นคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เรา สอง คนลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายแต่แกว่ามันแปลกๆปะ
ย อะไรหรอ?
เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็แกวิ่งกลับมา ฉันเลยอยากจะถามแกเนี่ยว่ามันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันเพลินมาก
อืมโอเค
ฉันว่าตอนนี้ฉันจะลองสมัครเป็นลูกเรือแล้ว